สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาออกหมายครับกับเซียนโอเด้งคือเก่าครับ
หมายน้ำจันครับน้ำจันอากาศอำนวยครับหรือว่าน้องดินดำครับเพื่อนเฮิรนอยู่นี่
อ้าว
แต่เฮาเอิ้นห้องน้ำจันครับรวมๆกันมามือที่สองครับมื้อนี้เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดสิได้หรือบ่มื้อนี้เดี๋ยวมาลองติดตามกันเบิ่งครับ
แต่เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้สิโอ้ย
คือฝนสิตกเลยนะครับ
ลมครับ
แต่กับบรรยากาศดี
ลมฝนมาครับสิมาหรือบ่มามาหาติดตามกันเบิ่งครับ เอาให้เพิ่นมาตามเบ็ดสิก่อน เอาครับมาตามเบ็ดสิก่อน
เจ็บแหบเจ็บ เอาเอาเท่าที่ได้
อันนี้ครับมันเป็นปากท่อครับมันสิขึ้นไป ปากมันสิขึ้นเพิ่นคิดว่าเซียนโอเด้งเอา
สองสามขั้นที่สองครับ ปลาตีนขนาดนั้น
นี่ปลาในนี่ปลามันอยู่เนี่ยบัวพวกนี้
อืมตีนขนาดนั้น
เอาครับอันที่สอง
ใส่จมแน่บ่จมแน่ครับ ปะปนกันไป เป็นเหยื่อร้อยครับเหยื่อ
มื้อนี้ใส่เหยื่อยังครับเซียนโอเด้ง
เหยื่อลูกกบครับ
ลูกฮวกเนาะครับ
ครับลูกฮวกบ้านเฮาเนี่ยครับลูกกบใครหาง่ายเนี่ย หาง่ายกว่าตัวอย่าง
ขีดละสามบาทครับ
<laughs>
เอาใส่สิก่อนเดี๋ยวมารุ่นตอนยามครับช่วงค่ำๆพุ่นละ
น้ำเย็นเนี่ยมัน
บ่
น้ำบ่ฮ้อนคือวันนี้
ใครอยู่ซะ
นะครับมาลุ้นกันเดี๋ยวขออนุญาตตามเบ็ดครับบัดนี้ ถ่ายเนาะ
เอาตามเบ็ดสก่อนครับก็มาลุ้นกันยามมื้อแลงครับประมาณทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับว่าสิมาหรือบ่มา อ่าโอเคครับรอลุ้นกันยามมื้อแลงครับ รอติดตามกันตอนค่ำๆครับตอนทุ่มสองทุ่มนี่แหละสิยามแล้วสิถ่ายให้เบิ่งครับ มาหรือบ่มามาติดตามเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณครับ เอาครับตอนนี้ก็ได้เวลายามแล้วครับมาติดตามกันเบิ่งครับว่าสิมานหรือบ่มานเซียนโอเด้งพามานครับ
ครับ ไปครับไป
ไปครับ
ยามครับไปเบิ่ง
ไปติดตามกัน
อ่า ขั้นแรกก่อนครับ ขั้นแรกอยู่ปากท่อ
เอาครับ
มา รุ่นขั้นนี้ครับ เห็นเป็นเอ็นตึงๆครับเดี๋ยวมาว่าแม่น กูครับนี่โตวะเนาะ โอ้มีมีมี
ใช่ใหญ่อยู่
ปลาอย่างเนาะ
มื้อนี้เพิ่นลืมเอากระต่องมาครับ
โอ้เป็นปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกน้อย
โอ้ย
ใส่กระบอกใหญ่ปานใด
อ้าวโอเคครับปลดก่อน
นี่ก็พอได้อยู่
เพิ่นลืมเอากระต่องมามื้อนี้
ลืมกระตอง ยังบ่เซียนปานใดครับก็ <laughs> ต้องได้ใส่กระตอง
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ ปลายัง น่าจะโดนครับลางนะฮะ ข้อน้อยครับ
ปลาข้อปลาข้อครับ
เอาครับ โอเคครับสี
อ่าเรียบร้อยครับ
ปลาข้อครับเอ้ย
ใส่กำลังทองปุงๆเลย
โอเคครับอีกหนึ่งตัวครับ
ฮะเรียบร้อยครับ
โอเคครับติดตามตัวต่อไป เอาครับคันนี้ปูคงนุ่งอยู่โดนหรือบ่โดนมาติดตามครับ
โอ้มีโตครับพี่น้องมีโตมีโต
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอครับ
ค่อยค่อย ปลดเนี่ยอะไรมา เห็นตัวแล้วครับ ใส่ของรถอันนี้
โอเค
โอเคครับอีกหนึ่งตัวครับ
ใส่บ่ใหญ่ครับ
โอเคติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้ยกุ้งเนี่ย กลับมาลุ้นท่านี่โอ้ย ว่าแม่นปลาครับ
เป็นเนาะ
กุ้งใหญ่โอ้บ่ทันครับกุ้งใหญ่
โอ้กุ้งครับ
ว่าแม่นปลา รุ่นขนาดบ่แม่น
กุ้งครับกุ้งแม่น้ำนี่นะครับบางใหญ่แต่บ่ได้ครับมันรุดไปแล้ว โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ นะครับโดนแล้วครับคันนี้
โอ้เป็นปลาข้อครับ ปลาข้อเป็นปลาข้อ ใส่กำลังฮิตเลยใส่นี่
โอเคครับอีกตัวหนึ่งครับ
เรียบร้อย ใส่งามอยู่ครับ
โอเคครับ ปลดก่อนครับ ติดตามตัวต่อไปครับเซียนโอเด้งพามานมานี่ โอเคครับ
เป็นยังไง
นี่ครับอีกตัวหนึงครับ มามา
อ้าวเรียบร้อยครับ
ใช่
ใส่ โอเคครับโอ้ติดขอบปากเกือบรุดด้วยเนี่ย หน่อยเดียว
โอเคครับ ปลดไปก่อนแล้วลุด เซียนโอเด้งพามานครับ
มานเลยบ่มันนี่
เดี๋ยวลาอยู่นี่ครับพอได้แก่อยู่เอา ติดตามตัวต่อไปครับ โอ้ มาครับอีกตัวหนึงครับ เบิ่งครับปลายัง
โดนนะโอ้ปลาตองกายครับปลาตองกาย
ปลาตอง
ค่อยๆเด้อมันสะบัด ไปกินหมิ่นแห้ง อืมเอา เอากระสอบแล้วครับ
โอเคครับอีกตัวหนึงครับปลาตอง โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
ปลาตองวะตัวนั้นดีปลาอย่างมึงวะ เอาตามเหยื่อกันครับพี่น้อง
เอาตามเหยื่อไว้ ครับหยดหยดแล้วคันนี้
คันข้างหน้า ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ ปลาข้อแท้ๆ โอ้ ต้องได้ค่อยเห็ดครับ พอได้เอากระตองมา อืมเอา เอาแล้วครับ เข้าตะก้อนี่ ครีมกับโบเดลลงมานำ
คัด
เกี่ยวก็บอกคุ้มเลย
โอ้ย
อืมเรียบร้อย
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวเข้ามาแล้วครับโดนอีกแล้ว
โอ้ นี่เด้ตัว อืม
โอเคครับอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้ปลาดุกครับน้อง ใส่กำลังดี ปลาดุกมันอยากกินหมิ่นเท่า หาแนวโต่งมื่อนี้ อ้าว
นี่ครับนี่ครับปลาดุกบ่นี่
เรียบร้อยครับ
ใส่ก็พอดีครับพอดีงาม โอเคครับปลดก่อนครับ เซียนโอเด้งพาหมานนะครับ ฝากติดตาม ช่องวิถีบ้านนอกนั่นเด้อครับ ขอบคุณครับ ติดตามตัวต่อไปครับ
โดนนะครับพี่น้อง
ดูนะครับอีกตัวนึง ตามลูกว่างไง มินมิน
เกือบรุดพี่น้องหน่อยเดียว
โอ้ย
ให้แต่เขากระสอบก่อน
อ่าโอเคครับ
โอเคเลย
ทางที่ดีเอาวันกระต่องมานำได้ครับ
ใส่เข้าใส่น้ำลึก
นะครับ
หอยก็มีหอยก็ได้
เอาโอเคครับรอติดตามตัวต่อไปครับ โอ้ย ดึงขึ้นมา หนึ่งสองสามนี่ครับ
ใส่สวยนะครับ
อ๋อใส่สวยเลยตัวนี้ ใส่บุงโบกควายนอนครับ
โอ้สะบัดที่ตรงครับ
ใส่สวยใส่สวย โอเคครับรอติดตามตัวต่อไปครับ ปลาเนี่ยปลาคอน้อยครับ
โอ้ปลาข้อน้อยข้อน้อยเนาะโดนแล้วพี่น้องตั้งนี่ครับ ใส่น้อยๆลูกมันครับ
อ๋อ เสียบเนาะ <laughs> โอเคครับลูกมันลูกปลาคอตัวนี้ โอเคครับ
ลูกมัน
ติดตามตัวต่อไปครับมื้อนี้ก็หมานครับหมานหมานพอสมควรอยู่ครับมื้อนี้รอติดตามผลงานครับบัดยาม ยามแล้วครับสิได้หลายสำได้สิเทให้เบิ่งอยู่ครับ
งานปันเบิงครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เอาครับมาติดตามผลงานกันครับวันนี้ว่าได้หลายสำใด
งานสอบกลางคืนครับ
โอเคครับ สิหมานหรือบ่หมานสำใด ดูครับเบิ่งผลงานกันครับ
แต่ละคนครับแต่ ยังบ่เบิดโอ้ยังมียังหลงเหลืออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ ก็หมานอยู่ครับพอได้พอได้ป่นพอได้แจวครับ มื้อนี้เซียนโอเด้งพาหมานครับซื้อซื้อเซียนโอเด้งดูขึ้นเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวิถีบ้านนอกนำเด้อครับ
หากินแบบบ้านๆครับ
หากินแบบบ้านๆนี่แหละ
ใส่ เบ็ดใส่ปลา
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ รอติดตามคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ